กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มาติดตามคุณตาเลี้ยงวัวนานแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณตาเลี้ยงวัวน่ะฝันดี ฝัน ว่าผู้เฒ่า ตกสาง ยื่นมือมาจับคุณตา ผัดแนมไปแนมมาผัดกลายเป็นร่างใหญ่ อาจจะเป็นผีก็ได้คุณตาว่า มาให้โชคให้ลาภ ได้เลขสามตัวเด็ดๆค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณตาเลี้ยง
บครับผมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
วัวสวัสดีค่ะ
ครับผัม
บ
บ่ได้มาติดตามไปฝาก FC กะงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะติดภารกิจเล็กน้อยงวดนี้ฝันดีที่บ่ครับ
ฝันอยู่ตัวละ
ครับ
ฝันอยู่ว่าอย่างฝันอยู่
ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าจังสี่ฝันว่าจังสี่เมื่อวานนี่ว่ามันฝันไป <coughs> อันเบิ่งเขาแห่เทียนร่วมเทียนแห่เทียนนั่นเลาะจนว่าเมื่อยแล้วเว้ย
ครับผม
ไปหาเบิ่งต้นเทียนกับลูกกับหลานเขาพาไปนะ
ครับ
เอาจนเหย้าเว้ยของผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
มาเทื่อนี่ไป คำเติมแล้วมาประมาณ5 โมงกุฏิมา
ครับ
มานอนเลยเมื่อยหลายนอนแดกๆเลยนอนหลับครับ
ครับ
ผมเมื่อขึ้นมา ก็ยังว่าท่านฝันเลย
ครับ
ว่านอนหลับอีก ตาที่สอง
ครับ
ฝันเว้ยฝันเห็นผู้เฒ่า ฝันเห็นผู้เฒ่า ตกสาก
ครับผู้เฒ่าตกสร้าง
เห็นผู้เฒ่าฝันเห็นผู้เฒ่าตกสาก
โอ้ครับ
ฝันนอนอยู่ปรากฏว่าได้ยินเสียงห้องโว้ยซอยเด้ซอยเด้ว่าจังสี่นะ
ครับผม
ว่านี่ตาเขาเลย ลุกออกไปก็ว่าในความฝันนั่นแหละ
ครับ
ลุกออกไปได้ยินแต่เสียงห้อง ตาได้ส่องเบิ่งอยู่เลยสะ ก็บ่ได้หรอกพ่อโปโลวิทโปโลแดมนี่นะ
ครับ
ที่ว่าเมื่อละสาวอยู่
โอ้ครับผม
สาวอยู่สาวสาวอยู่ปากทางนะ
เช้าให้ขึ้นมาให้ซอย
หันมามีไฟซอยตาก็เลยว่าโอ้ เท่านี้ตกสากตัวนี่ได้ยินเสียงห้อง
ครับ
บ้านพ่อใหญ่ก็เลยเอามือไปกำแขนเอาสากเราขึ้นมาเลย
ครับ
สากเราบิดขึ้นมา
ครับ
บิดขึ้นมาแล้วบ้าน พ่อใหญ่ตกสากอัน เบิ่งไปเบิ่งมาโลด เป็นข้างย่างเครื่องเยิงขึ้นคนบ้านนี้นี่ความฝันน่ะนะ
โอ้ ข้างย่างข้างเยื่องแนวไหนล่ะครับคุณตา
มันเป็นคือส่งสิเปลี่ยนโตจังซั่นนะ
อืมครับผม
อ้าวผีจะเด้นขึ้นว่า
ครับ
ผีตัวนี่คือว่า
ครับ ผีตกสร้าง
ผีตกสร้างก็จังว่าโอ้ฝันจังได๋เพิ่นเนี่ยก็จังว่า
อ๋อ ครับ ตอนที่แรก
บัดนี้แต่เด็กมัน
ครับ
บ่ได้ขอนำเพิ่นหรอกแต่ว่าไปเอาสร้างเป็นหยังไดเนาะว่า
ครับแปลให้แล้วครับให้คุณพ่อแปลให้เลยครับ
สร้างนี่มันสิน้ำสอสร้างสอสามสอสี่สอศูนย์นี่แหละเนาะ
ครับสร้างสี่ครับ
สร้างสี่บ่
ครับสร้างสี่สามสี่บ่หรือจั่งใดครับ
3 4 4 0ไปจังซี่แหล้ว
สามสี่
พ่อใหญ่คิดว่าอะไร
สร้างสี่เพิ่นได้มือใส่บ่ครับผีนั่นน่ะ
บ่แม่นเพิ่นเลยเนี่ยใส่อันตานี่ก้มเบิ่งได้ยินเสียงห้องอะนะก็เลยไปส่องเบิ่งแล้วมือเพิ่นสาวอยู่จังซี่
โอ้มือยกมือขึ้น
โอ้ยคนตกสร้างตัวพ่อใหญ่ก็เลยเลมือไปจับแขนเพิ่น
ครับนั่น
ดึงแกขึ้นมา
ครับ
แม่นผู้เฒ่าว่าเปียกมอดยอดอยู่เพิ่นก็ยืนขึ้นบาด
ครับ
เพิ่นก็แนมเบิ่งอยู่บาดเพิ่นยืนขึ้นแล้ว จักเป็นช่องไหลดอกคือจัง สิเปลี่ยนสีเปลี่ยนโตจังซี่เนาะโตแล้วคือญาติ เฝ้าย่างไวๆๆหนี
เปลี่ยนตัวเป็นแบบใดครับ
มันสิแปลงร่างขึ้นเป็นบักใหญ่นั่นนะ
โอ้สิเป็นคนตัวใหญ่ขึ้นเลย
พ่อใหญ่ก็ได้เฝ้าหนี
ครับ
หนีจากพ่อใหญ่ที่ตกสร้างนั่นนะ
หลุมน่ะ โอ้สร้างในวงกลมนี่ก็เป็นศูนย์ก็ได้เดะครับ
คืออยู่เลยบ่
สร้างสี่ก็ได้ สี่สร้างสี่นี่มือนี่ก็ห้านิ้วก็ห้าสี่ห้าศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะ
450ก็ไหลคือว่าแล้วมือ
ครับ 450ก็ได้
พ่อใหญ่เอามือทั้งซ้ายนี่ลงไปเดจับ
ครับ
อันตาก้มช่องมือเราดีเดียดีเดียอยู่ปากทางอะนะ
นั่น ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยไป
จับเอา
ดึงขาซากขึ้นมา
นั่น
ซากขึ้นมาก็แล้วก็ปองงลงแจปากทาง
ครับ โอ้
เปียกหมอดยอดอยู่
ครับ
ถึงเติบลูกบ่โค้งบ่เข่งขึ้นรถ คือส่งสิบ่แม่นคนนี่นะ
อืมแต่บ่เคยเห็นบ่ครับผู้เฒ่าผู้นี้
บ่เคย
โอ้ครับบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะครับเนาะ
บ้านพ่อใหญ่คือจานในใจว่าพ่อใหญ่ฟ้าวหนีจากเรานะ
อืมครับ
ก็เลยสะดุ้งหัวขึ้นมาโอ้กูฝันตัวนี่ว่ะ
คันถ้าบ่าวแอมเราทงแปลนี่สร้างก็สี่วงกลมก็ศูนย์เนาะครับเนาะจับมือก็ห้า
สร้างนั่นคือ4แล้วล่ะสร้างเนาะศูนย์นั่นแหละ0440นะ
ครับ 0440
เมื่อ5นิ้ว
มือห้านิ้ว450เด้อนะครับเนาะ
450ตัวเดียวหรือว่าแอมสิว่าจังได
ครับผม ก็ให้ FC แปลซอยเพราะมันมีจับนำเด้จับนี่ก็ต้องเจ็ดเด้ครับ
จับเนาะเอา
ครับจับนี่เป็นเจ็ดครับ
จับ เอาไปจับมือเขา สากขึ้นมา
ครับ ให้เอาตรงๆเลยล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ450โลดเนาะ
จังซี่ 450ก็ได้เพราะว่าเด็กเฮามันสิตกสร้างมันสิกลม
ครับ อยู่ในเครือข่ายนี่ ครับสร้างกลม
มือนี่ก็หา
มือก็ห้า
สอ3สอ4นี่เด้อพ่อใหญ่คิด
สามสี่บ่ครับ
จังว่าบ่าวแอมสิแปลว่าจังได๋ไปให้ FC ของบ่าวแอมแปลเบิ่ง
อ้าว เอาเป็นเลขสองตัว34ก็ได้เนาะครับเนาะคุณพ่อ
เออ เอาเบิ่ง
เพราะว่าบ่เคยฝันแบบจั่งซี้จักเทื่อครับท่านผู้ชม
บ่ คนนี้ก็ย้านสิฟ้าวย่างหนีเลยนะ
อืมฟ้าวย่างหนีทันทีเนาะ
คือจังมันสิแปลงร่างเป็นผีนี่นะกดว่า
โอ้ครับ
โอ้เป็นผีคักๆโตขึ้นว่าในใจ
ครับ
เจ้าก็ฟ้าวหนีเลย
อืม
ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาโอ้ฝันตัวนี่ว่า
ไปตกอยู่หม้องใดรู้บ่ครับบัดนี้
บ่ปรากฏไปบ่ฮู้
บ่เห็นเลย
หันแม่นป่า
โอ้เป็นป่า
เป็นป่าหันจักตานี่ก็จักมันอยู่ไสก็ว่าไปสร้างแล้ว
อืม บ่รู้เลยเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้
ครับๆๆเอาก็บ่เป็นหยังครับนะครับคุณพ่อเนาะเพราะว่า FC ให้แปลช่วย คุณตาเลี้ยงงัวของเราครับ
แปลซอยแล้ว แต่ว่าบ่มันคนคักกะละมันเป็นแบบสิแปลงร่างเป็นผีเป็นหยังอยู่นะ
อืมครับครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือจานในใจก็ฝากนี้
ครับ มีฝันจั่งใดอีกบ่ครับบาดนี้
บ่ได้ฝันเลยนางว่า
โอ้บ่ได้ฝันเนาะงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาติดตามครับ
ต้องหูเมื่อ บ่
ครับมาอยู่บ่เห็นกันบ่เจอคุณตาครับก็
พอไงไป
เลยขอโทษขออภัย FC
ตัว
งวดนี้ก็บ่พลาดครับ
ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
อืมไปเยี่ยมพี่น้องเนาะครับเนาะ
ไปเยี่ยมพี่น้องบ่ได้อยู่
อืมครับๆๆๆครับขอบพระคุณครับคุณตาครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณตาเลี้ยงวัวขอบั
ครับ
บ
คุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
บ่าวแอม
ผมเดี๋ยวบ่าวแอมมาส่ง
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวค่ะท่านผู้ชม คุณตาเลี้ยงวัวนั่น เมื่อเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้เฒ่า ตกสาก ยื่นมือมาหาคุณตาผัดแนมเบิ่งผัด แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นผีก็ได้มาให้โชคให้ลาภคุณตาเลี้ยงวัวก็เลยตีเป็นเลข450 450แล้วก็3434ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ